สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรพันธ์แสนโทเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอพุทธมณฑลค่ะ วันนี้นะคะวรพันธ์เองนะคะ จะพาไปดูกิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้วยคาราโอเกะค่ะ ภายใต้โครงการสคสปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นกิจกรรมร้องคาราโอเกะนะคะ โครงการของเรานะคะจะจัดในวันที่ 19 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้ค่ะ มาร้องเพลงกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวารินเกิดวันครูกศนตำบลค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปดูการจัดกิจกรรมสคสปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับประชาชนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราจัดกิจกรรมทั้งหมด 2 กิจกรรมนะคะ ก็คือวันนี้นะคะจะมีการสอนนะคะวิชาอาหารนานาชาตินะคะ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูทำซาลาเปาทั้งหมด 2 ไส้นะคะ จะมีไส้หมูสับและไส้สังขยาใบเตยนะคะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเรียนการสอนอีกหนึ่งวิชาค่ะนั่นก็คือวิชาการตกแต่งผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งบรรยากาศการเรียนการสอนจะเป็นยังไงค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังแบ่งกลุ่มกันเป็น 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มหนึ่งนะคะ จะทำไส้อีกกลุ่มหนึ่งจะทำแป้งค่ะ
อันนี้อุ่นเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนวิชาการตกแต่งผลิตภัณฑ์นะคะ เรามาตกแต่งยาดมกันนะคะ ซึ่งยาดมตอนนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอยู่นะคะ หลักสูตรนี้เราเปิดมาทั้งหมด 2 วันแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อวานก็ได้ตกแต่งไปบางส่วนแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นเอาผลิตภัณฑ์อื่นๆมาตกแต่งเพิ่มเติม ค่ะนอกจากเราจะจัดกิจกรรมที่สกลอำเภอพุทธมณฑลแล้วนะคะ เราก็ยังมีกิจกรรมในพื้นที่อีก ซึ่งจะเป็นพื้นที่ไหนจะเป็นวิชาอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวออนอนงสุทธิเวชกุลนะคะครูกศนตำบลคลองโยงค่ะ วันนี้เรามาจัดกิจกรรมสคสปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ค่ะ โดยตำบลคลองโยงของเรา วันนี้เราก็จะจัดกิจกรรมสารอินทรีย์เกษตรค่ะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนกิจกรรมที่เราเพิ่งเห็นไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมสคสปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ค่ะ โดยศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของเรานะคะ ก็จะใช้โมเดลโคกหนองนาโมเดลค่ะ ซึ่งเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับพี่น้องชาวเกษตรกรในพื้นที่และประชาชนทั่วไปนะคะ เพื่อให้พี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น ยั่งยืนค่ะ ในวันนี้ขอกล่าวว่า สวัสดีค่ะ